ตอนที่ 17 ประกายไฟในเงามืด เมฆยืนตัวแข็งทื่ออยู่ในเงามืดของเรือนใหญ่ ร่างกายของเขาสั่นสะท้านจนควบคุมไม่ได้ ไม่ใช่เพราะความหนาวของน้ำค้างยามดึก แต่เป็นเพราะความกลัวและความสิ้นหวังที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกอนู ของร่างกาย ภาพของตะวัน ที่ถูกทหารลากออกไปเหมือนสัตว์ตัวหนึ่งยังคงติดตาเขาอย่างชัดเจน เสียงโซ่ตรวนที่ลากไปกับพื้นดิน เสียงของคุณมาริที่ร่ำไห้ปานจะขาดใจ และสายตาของคุณหลวงเทพที่เย็นเยียบ ราวกับน้ำแข็งขั้วโลก ทุกอย่างพังทลายลงตรงหน้า แผนการที่พวกเขาวางไว้ได้นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุด ตะวันเพื่อนเพียงคนเดียวของเขาในยุคสมัยที่แปลกแยกนี้กำลังจะตาย เขาเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องบรรพบุรุษ ปกป้องความรักของคนสองคน และปกป้องอนาคตของเมฆ แต่การเสียสละครั้งนี้กำลังจะสูญเปล่า เมฆทรุดตัวนั่งลงพิงเสาเรือนอย่างหมดแรง น้ำตาแห่งความรู้สึกผิดไหลทะลักออกมาอย่างไม่อาจกลั้น ผมขอโทษ คุณตะวัน ผมขอโทษ ผมมันขี้ขลาด ผมทำอะไรไม่ได้เลย เขากระซิบกับความมืด เขาเกลียดตัวเองที่ทำได้เพียง ยืนมองอยู่ห่างๆ เกลียดความอ่อนแอของตัวเองที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากเป็นบ่าวรับใช้ในครัว เขากลับมาที่โรงนอนในคืนนั้นด้วยหัวใจที่แหลกสลาย ข่มตาหลับไม่ลงแม้แต่วินาทีเดียว เสียงกรีดร้องของคุณมาลิยังคงดังก้องอยู่ในหู และภาพสายตาที่แน่วแน่ของตะวันก็ฉายซ้ำไปมาในความคิด รุ่งเช้าของอีกวันมาถึงพร้อมกับบรรยากาศที่หนักอึ้ง ราวกับมีเมฆดำทะมึนปกคลุมไปทั่วทั้งเรือน บ่าวไพร่ทุกคนเดินก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองอย่างเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดคุยหรือส่งเสียงดัง แม้แต่ป้าพิกุลที่เคยปากจัดก็ยังเงียบขรึมผิดปกติ ทุกคนต่างรู้ดีว่าได้เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงมัน ในเรือนครัว เมฆพยายามเงี่ยหูฟังบทสนทนาที่กระซิบกระซาบกันเบาๆ เพื่อปะติดปะต่อเรื่องราว คุณมาลีถูกขังไว้บนเรือน ท่านขุนหลวงสั่งห้ามใครเข้าพบเด็ดขาด น่าสงสาร ได้ยินว่าร้องไห้จนหมดสติไปหลายรอบแล้ว ไอ้บ่าวคนนั้นเล่าที่ชื่อตะวันน่ะ โอ้ย ถูกขังอยู่ในคุกมืดท้ายเรือนน่ะสิ ได้ยินว่าถูกซ้อมปางตายแต่เมื่อคืนแล้ว คงอยู่ได้อีกไม่นานดอก สมน้ำหน้ามัน บังอาจเอื้อมของสูง ทุกถ้อยคำที่ได้ยิน เหมือนมีดกรีดลงบนหัวใจของเมฆ ตะวันกำลังจะตาย เขาคือคนเดียวที่รู้ความจริงทั้งหมด ตะวันทำเพื่อปกป้องแสน เขาคือคนเดียวที่รู้ความจริงทั้งหมด แต่เขาจะทำอะไรได้ เขาเป็นแค่บ่าวไพร่ไร้ค่าคนหนึ่ง ในสายตาของทุกคน ความสิ้นหวังก่อกลุ่มหัวใจของเขาจนแทบจะหายใจไม่ออก แต่แล้วท่ามกลางความมืดมิดนั่นเอง ประกายไฟแห่งความคิดหนึ่งก็พลันสว่างวาบขึ้นมานายแสนตัวจริงยังไม่ตาย เมฆลุกพรวดขึ้นทันทีเขาลืมเรื่องนี้ไปได้อย่างไร แสนตัวจริงยังคงนอนสลบสลายไม่ได้สติอยู่ในโรงเก็บฟาง ตะวันยอมสละตัวเองเพื่อปกป้องเขาแต่ถ้านายแสนตายไปทุกอย่างก็จะจบลงเหมือนในประวัติศาสตร์เดิมไม่มีผิดคำสาปก็จะยังคงถูกร่ายขึ้นมาอยู่ดี ไม่ได้เขาจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ ความมุ่งมั่นระลอกใหม่ ได้สูบฉีดเข้าสู่ร่างกายของเมฆ จนหมดสิ้นความกลัวเขาต้องช่วยตะวันและเขาต้องช่วยแสนเขาต้องเปลี่ยนประวัติศาสตร์ให้ได้ไม่ใช่แค่เลื่อนเวลาของโศกนาฏกรรมออกไป แต่เขาจะทำคนเดียวได้อย่างไร คำตอบปรากฏขึ้นในใจของเขาอย่างชัดเจน มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่พอจะช่วยเขาได้ในตอนนี้คุณท่านยี่ซุนนางเป็นน้องสาวขุนหลวงเทพเป็นคนเดียวที่รู้เห็นและพยายามช่วยเหลือคู่รักทั้งสองมาโดยตลอดแม้สติของนางจะเลอะเลือนไปบ้างแต่นางก็คือฟางเส้นสุดท้ายที่เขาต้องคว้าไว้ให้ได้ แต่เขาจะติดต่อกับนางได้อย่างไร ในเมื่อถูกสั่งห้ามไม่เข้าไปใกล้เรือนเล็กโดยเด็ดขาด เมฆครุ่นคิดอย่างหนักตลอดช่วงเช้า จนกระทั่งเขาเห็นบ่าวหญิงคนเดิมที่เคยนำปิ่นปักผมมาให้กำลังจะเดินนำสำรับอาหารไปที่เรือนเล็กเขารู้ว่านี่คือโอกาสเดียวของเขา เมฆรีบเดินเข้าไปในสวนสมุนไพรหลังครัวเขาเด็ดใบสะระแหน่ที่มีกลิ่นหอมฉุนเป็นพิเศษมากำใหญ่ แล้วรีบวิ่งไปดักรอนางที่ทางเปลี่ยว ซึ่งเป็นทางลัดไปยังเรือนเล็ก พี่สาวเดี๋ยวก่อนจ้า เมฆเรียกนางไว้ บ่าวหญิงคนนั้นหันมามองเขาด้วยท่าทีตกใจและหวาดระแวง มีกระไรหรือข้ากำลังรีบ เมฆไม่ได้พูดอะไรต่อแต่ยื่นกำใบสะระแหน่ในมือส่งให้นาง ฝากนำไปให้คุณท่านด้วยเถิด บอกท่านว่ากลิ่นของมันช่วยให้ตาสว่างและบรรเทาอาการปวดหัวได้จ้า และปวดหัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เขาหวังว่าคุณท่านยี่ซุนจะเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ ความหมายที่ว่ามีบางอย่างผิดพลาดไปอย่างมหันต์และเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนบ่าวหญิงคนนั้น มองหน้าเมฆสลับกับใบสะระแหน่ในมือด้วยความลังเล นางคงจะพอเดาได้ว่า นี่ไม่ใช่แค่การฝากของธรรมดาแต่นางก็เป็นคนที่ภักดีต่อคุณท่านยี่สุนอย่างแท้จริงสุดท้ายนางจึงพยักหน้ารับช้าๆแล้วรับใบสะระแหน่นั้นไปซ่อนไว้ในชายพกก่อนจะรีบเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก เมฆยืนมองตามหลังนางไปจนลับสายตาหัวใจของเขาเต้นระรัวด้วยความหวังที่เจือปนด้วยความกลัว บัดนี้เขาได้โยนก้อนหินก้อนสุดท้ายลงไปในสระน้ำที่นิ่งสงัดแล้ว เขาทำได้เพียงภาวนา ภาวนาให้มันเกิดระลอกคลื่นที่ใหญ่ พอที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงกระแสน้ำแห่งโชคชะตาได้ เขาไม่รู้เลยว่าหินก้อนเล็กๆที่เขาโยนไปในครั้งนี้ กำลังจะปลุกพญามังกรที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมา